สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะจากสยามมิตรภาพเครื่องเย็นค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ฟ้าจะไม่ได้แนะนำสินค้ารายตัวเนาะก็คือวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานของตู้แช่แต่ละตัว แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับอาหารนะคะ แล้วก็ความเชื่อผิดๆที่บางคนอาจจะจำมาอะไรเงี้ยเราก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตู้ฝาทึบกันเลย ก็คือฝาทึบก็จะเป็นทรงนี้เนาะทึบหมดเลย หรือว่าเราเรียกว่าตู้แช่แข็งนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีตู้แช่แข็งตรงเนี้ยที่ทำได้ทั้ง2ระบบเลยก็คือทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งนะคะ ในส่วนตู้แช่แข็งเนี่ยมันแช่อะไรได้บ้างเหมาะแช่อะไรบ้าง ก็คือแช่นมแม่ได้เลยนะทุกขนาดไม่ต้องตู้แช่นมแม่อย่างเดียวก็ได้ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งมือน้ำแข็ง unit ได้หมดเลยนะ แล้วก็ เนื้อแช่แข็งอาหารทะเลแช่แข็งนะคะไอศครีมสต็อกไอศครีมพวกอะไรที่แบบเราอยาก freeze มาเนี่ยได้เลย เราสามารถปรับ แข็งมากแข็งน้อยได้นะคะ แล้วก็บางรุ่นเนี่ยเราสามารถทำเป็นแช่เย็นได้ด้วยเนาะ อย่างถ้าเวลาเราปรับเป็นแช่เย็นเนี่ยก็แช่พวกเครื่องดื่มผักเห็ดอะไรนี้ได้ ตอนนี้เขานิยมเอาไปแช่เห็ดกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็พาชมด้านในนิดนึงแล้วเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษของทางร้านนะคะ ก็คือจะทำได้2ระบบเลย แล้วก็ด้านในจะมีกระจกบานเลื่อนอีกชั้นหนึ่งเพื่อช่วยเก็บความเย็นให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดไฟได้ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วก็มาดูความเชื่อผิดๆของตู้แช่ฝาทึบกันเนาะ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าตู้แช่ฝาทึบเนี่ยมันกินไฟ เพราะว่ามันทำอุณหภูมิติดลบ มันจะกินไฟมากๆเลยนะ ไม่ควรใช้น้ำแข็งแทนดีกว่า อันนี้คือผิดมากๆเลย เพราะว่าตู้แช่แข็งเนี่ยเป็นระบบปิดฝาทึบ แล้วก็เป็นระบบเดินท่อด้วย จะค่อนข้างประหยัดไฟมากๆเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง10 บาทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มกว่าใช้น้ำแข็งนะ น้ำแข็งเนี่ยวันหนึ่งหลักร้อยเลย ยิ่งหน้าร้อนละลายเร็วด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความเชื่อผิดๆของตู้แช่แข็งก็คือ อุณหภูมิเนี่ยมันปรับได้ มันสามารถทำเบียร์วุ้นได้ อันนี้เนี่ยไม่ถูก 100% นะคะ อุณหภูมิอ่ะปรับให้ทำเบียร์วุ้นได้ แต่ไม่รับประกันเรื่องขวดแตกนะ แล้วก็เรื่องการทำงานตู้แช่แข็งกับตู้แช่เบียร์วุ้นเนี่ยระบบการทำงานไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวตู้แช่เย็นกันดีกว่า ตัวตู้แช่เย็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น1ประตู2ประตูหรือ3ประตูเนี่ยที่เราเรียกว่าตู้แช่เครื่องดื่มเนี่ยมันแช่อะไรได้บ้าง อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิของเขาเนี่ยนะคะอยู่ที่ 2-8 องศานะคะ ก็เราสามารถแช่เครื่องดื่มแน่นอนอยู่แล้วมันเหมาะกับเครื่องดื่ม แล้วก็อะไรได้อีกผักผลไม้เห็ดนะมีนิยมเอาไปแช่อินทผลัมนะพวกผลไม้นำเข้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญแช่พวกขนมเค้กขนมปังอะไรเงี้ยได้เลยนะ ก็คืออุณหภูมิเนี่ยเหมือนตู้เค้กเลย แต่ว่าถ้าเป็นพวกขนมเค้กขนมปังเนี่ยอาจจะต้องมีพลาสติกครอบเพื่อไม่ให้ ขนมปังหรือตัวเค้กนะมันแข็งนะคะ แล้วก็มาดูความเชื่อผิดๆกันก็คือความเชื่อผิดๆคือตู้พวกนี้กินไฟมากต้องถอดปลั๊กทุกวันจะประหยัดไฟกว่าอันนี้คือผิดอย่างแรงเลยนะคะ การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้กินไฟหนักกว่าเดิมอีก เพราะตู้แช่สมัยใหม่เนี่ยไม่เหมือนตู้แช่เก่าๆหรือว่าเหมือนตู้โค้กตู้เป๊ปซี่พวกตู้ฟรีเนี่ยระบบไม่เหมือนกันนะสำหรับตู้พวกนี้เนี่ยเราควรเสียบไว้ตลอดเวลาจะประหยัดไฟกว่านะคะ ถ้าเราถอดเสียบถอดเสียบเนี่ยตู้ทำงานหนักกินไฟมากเพราะมันต้องเริ่มใหม่ทุกวันนะ อันนี้ ไม่แนะนำเลยจริงๆนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือคนมัก จะเข้าใจว่าเราสามารถแช่เนื้อสัตว์ในตู้นี้และเก็บไว้ได้หลายวัน อันนี้คือผิดเลย เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันต้องอยู่ในตู้แช่แข็ง ถ้าใส่ตู้แบบนี้ใส่ได้ แต่ว่าเหมาะกับเนื้อเตรียมทำวันต่อวันนะคะ ค้างคืนหลายๆวันเนี่ยไม่ได้เลย นะ ก็คือวันนี้เนาะก็พามาแนะนำเพียงเท่านี้เนาะก็ การถนอมอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราควรจะรู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยเราควรสอบถามทางผู้ขายก่อนนะ เราต้องมั่นใจว่าเขามีความรู้แนะนำเราได้สินค้าเราจะไม่เสียหายนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางเบอร์ติดต่อหรือว่าเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ